วันนี้จะไปส่ง หลานครับ กลับเยอรมันครับ ไปสนามบินอุบลครับ ครับปีนี้ครอบครัวของน้องสาวคนเล็กที่อยู่ประเทศเยอรมันนีนะครับ ก็ได้เดินทางกลับมาเยี่ยมบ้านที่จังหวัดอุบลราชธานี ได้มีโอกาสมากราบเท้าคุณพ่อคุณแม่หลังจากที่ไม่ได้กลับเมืองไทยมา 3-4 ปีครับ พอดีก็ได้มาร่วมงานบวชหลานชายลูกน้องสาวคนที่เมืองไทย ซึ่งเป็นช่วงเทศกาลเข้าพรรษาพอดีครับ และวันนี้ก็ได้เวลาเดินทางกลับเยอรมันนีแล้วครับ โดยผมเองก็มีโอกาสไปส่งที่สนามบินอุบลราชธานี เพื่อที่จะไปต่อเครื่องที่สุวรรณภูมิ เพื่อเดินทางต่อไปยังประเทศเยอรมันนีต่อไปครับ Big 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 pack big pack ฮะ เจ้าแมวไปด้วยเหรอโทเบียส <laughs> What is name? What is name? ฮะ <laughs> โอ้ ตอนนี้กำลังขนกระเป๋ากันครับ ขนกระเป๋ากัน <laughs> ไปขึ้นเครื่อง
อุ้ยตัวนี้น้องอ้อย ตัวนี้น้องอ้อยมาก อ๋อ มาจากกรุงเทพ
โอ้โทเบียสโทเบียสเอาสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยเร็วๆ สวัสดีครับโอเค
สวัสดีค่ะ
What's your name?
My name is Thomas.
Thomas Thomas โอเคโอเค What's your name?
My name is Thomas.
เอา
My name is Tobias.
โทเบียส
โทเบียส
Yeah.
<laughs> โทบอยเหรอ
<laughs>
อันนี้คนไทยนี่คนไทย
ซื้อน้องหนิง
ตอนนี้วันนี้จะกลับ
กลับไหนลูกกลับไหน
เยอรมันนะครับ
กลับบังคอก
กลับ
กลับ
ก่อน
Bangkok อ๋อไป
บางกอกก่อน
Bangkok ก่อน Can you speak Thai?
บอ
บ่ <laughs> Speak ลาว
บอ
โอ้ย
ลาว
<laughs>
เบาเล่า
บ่บอกลาวเลย โอ้บ่บอกลาวเลยฝรั่งไม่พูดลาวครับพูดลาว Speak English.
Yeah, I speak English.
โอเค Speak English อ่ะ
แล้วอะไรอีก ภาษาอะไรอีก เยอรมัน
ชุบ
Yeah, German.
เอีย
มา
เยอรมัน
โอเค มาอยู่ประเทศไทยกี่วันนี่กี่วัน
มาอยู่เมืองไทยกี่วัน
กี่วัน
บอรู้แล้ว
ไม่รู้แล้ว โอ้ย กูละปวดหัวกับฝรั่งพอดีมากเลย <laughs> บักซีดาเนี่ยมันเป็นปวดหัวอีหลีเลยบักซีดานี่เนาะโอเคปะ go to อุบล ครับก็มาถึงสนามบินอุบลนะครับ สนามบินอุบลราชธานีนะครับ อุบลราชธานี airport นะครับ ตอนนี้มาแล้วครับ หลานก็จะกลับหลานกับน้องสาวนะครับ น้องเขยก็จะกลับเยอรมัน ตอนนี้ก็จะไปที่กรุงเทพมหานครก่อนนะครับ <coughs> ฮัลโหล <laughs> โอเคโอเค โทเบียสโทเบียส โอ้ โทเบียสหนุ่มเยอรมัน
Channel 5.
โอ้เป็นทหารเหรอครับ <laughs> โอ้ทหารเยอรมัน ตอนนี้ก็จะ ส่ง
กำลังจะเช็คอินแล
เช็ค้อินแล้วเช็คอินแล้วไปสมาย
ว
ไทยสมายนะครับลงที่สุวรรณภูมิ โอเค เดี๋ยว ขึ้นเครื่องก็เวลา 8:30 เนาะ ตอนนี้ก็มาส่งที่สนามบินนะครับโอเค โทมัส โอเค ก็ จะกลับเยอรมันแล้วครับขอให้เดินทางไปโทมัสโอเค no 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 โอเค โอเคโชคดีโชคดีขอให้โชคดีเนาะเดินทางไปโชคดีครับไป บ๊ายบาย บ๊ายบายเดินทางไปโชคดีครับบ๊ายบาย
Thanks for bringing. Bye.
โอเค ครับก็จะเดินทางกลับนะครับ เอ้ามา โอเค โอเค พูดอะไรกับท่านผู้ชมหน่อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็กลับเยอรมันคิดถึงเมืองไทยไหม คิดถึงเมืองไทยไหม
ครับผมคิดถึง แมว <chuckles>
คิดถึงแมว <laughs> คิดถึงแมวเดี๋ยวจะถ่ายรูปแมวไปให้ดูนะ
ครับ
โอเค โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่
ครับ เจอกันใหม่ครับ
เจอกันใหม่เนาะบ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีหน่อยสวัสดีครับสวัสดีครับคิดถึงทุกคนคิดถึงทุกคนคิดถึงทุกคน
บ๊ายบาย สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
คิดถึงทุกคน
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายโอเคบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายเจอกันใหม่
เจอกันทริปหน้าค่ะ
โอเคโอเค เดี๋ยวมีอะไรที่เยอรมันดีๆก็ส่งมาให้ดูด้วย
ได้ค่ะ
<laughs> ไอ้ท่านี้ก็ส่งจากของบ้านนอกบ้านนอกไป
<laughs>
<laughs> บรรยากาศทุ่งนาเรามีเราก็
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะส่งจากเมืองนอกมาบ้านนอกด้วยวันนี้
ขายบรรยากาศทุ่งนา <laughs> โอเคไปดูบรรยากาศของต่างประเทศส่งคลิปกลับมาครับเราจะ นำเสนอในช่องของเราครับบ้านน้อยกลางนาวันนี้มาที่กลางเมืองครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
<laughs> ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ
เดินทางปลอดภัยโชคดีครับเดินทางปลอดภัยโชคดีครับ
ขอบคุณค่ะ